หลวงปู่หมุนฐิตสีโลวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษได้รับการขนานนามว่า พระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน ผู้ตั้งสัจจะตั้งแต่เริ่มบวชเรียนว่าจะไม่สร้างและร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลใดๆจนกว่าจะอายุเกินหนึ่งร้อยปีโดยท่านได้ให้เหตุผลว่าเพื่อให้หมดซึ่งกิเลสตัณหาและให้มีญาณสมาบัติที่แก่กล้าท่านได้กล่าวว่าวัตถุมงคลของฉันหากแม้นตายไปอีกสิบปีจะมีค่ามากกว่าเพชรนิลจินดาและจะหายากยิ่ง วัตถุมงคลที่ท่านสร้างจึงไม่เป็นสองรองจากสำนักใด ผู้ที่นำไปสักการะบูชาต่างมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติเปรียบประดุจมีแก้วสารพัดนึกติดตัวช่วยหนุนดวงชะตาชีวิต ให้ดำเนินไปในทางที่ดีขึ้นรวมทั้งด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง ประวัติของหลวงปู่หมุนท่านเริ่มเล่าเรียนอักษรไทยอักษร ขอมและฝึกกรรมฐานมาตั้งแต่เป็นสามเณร จนอุปสมบทพระภิกษุจากพระอาจารย์สีดาเจ้าอาวาสวัดบ้านจานผู้เชี่ยวชาญด้านกรรมฐานและวิทยาอาคมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ จึงเริ่มออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆศึกษาแสวงหาประสบการณ์โดยได้ร่ำเรียนทั้งเวทวิทยาและสมถกรรมฐานในชั้นที่สูงขึ้นไปจากครูบาอาจารย์หลายสำนักไปจนถึงประเทศสลาวมาเลเซียและอินโดนีเซียมีอาทิสำนักตักศิลาแห่งบ้านจิกใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานีอันเป็นแม่บทของคัมภีร์ปฐมังอิทธิเจมหาราชนิสิงเห ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งอำนาจจิตสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ หลวงพ่อจากวัดบางกระเบาหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน หลวงปู่ศรีฉันทสิริพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตหลวงปู่แหวนสุจินโน พระอาจารย์สิงห์วัดป่าสาลันหลวงพ่อสอนวัดเสริงสางและอื่นๆนอกจากนี้ยังนับเป็นหนึ่งในทายาทผู้สืบพุทธาคมในสายสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสักราชอาณาจักรลาวอีกด้วย วัตถุมงคลที่หลวงปู่หมุนที่เป็นที่ยอมรับกันทั้งประเทศคือเหรียญหล่อเหล็กน้ำที่หลังหนุมานเชิญธงมนต์พระกาฬเป็นที่สุด เพราะนับเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกของหลวงปู่และเป็นรุ่นเดียวที่ได้บรรจุมนต์พระกาฬสะท้อนกลับ นอกจากนี้ท่านยังอธิษฐานจิตปลุกเสกเองตลอดไตรมาส จากนั้นจึงปลุกเสกครั้งใหญ่สำทับเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ วัดบ้านจานลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนั่งลอยองค์ไม่มีอาสนะด้านหลังเป็นยันหนุมานเชิญธง ประการสำคัญคือท่านได้กล่าวถึงเหรียญรุ่นนี้ไว้ว่าผู้ใดคิดร้าย ผลร้ายนั้นย่อมสะท้อนกลับหรือเพียงคิดเป็นศัตรูคนคิดก็แย่ เหรียญรุ่นนี้ใช้กรรมวิธีแบบหล่อโบราณ ซึ่งพระเกจิที่สามารถทำได้ต้องมีอภิญญาสมาบัติชั้นสูงสามารถเพ่งกสิณทั้งสี่จนทำให้เหล็กน้ำพีซึ่งมีจุดหลอมเหลวสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสละลายจนเทลงแม่พิมพ์ออกมาเป็นรูปแบบพระเครื่องได้นั่น จึงเป็นสิ่งที่ทำให้วัตถุมงคลเหล็กน้ำพีของท่านยังไม่พบของทำเทียมเลียนแบบอีกด้วย นับเป็นอีกหนึ่งคณาจารย์เกจิของประเทศไทยที่พูดได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่หมุนฐิตสีโลหรือหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน ของของฉันสร้างเองกับมือใครมีไว้บูชาจะหมุนโชคหมุนลาภทำมาค้าขึ้นไม่มีวันจนประกอบสัมมาอาชีพใดก็รุ่งเรืองเจริญลาภภัยสรรเสริญจะมีชื่อเสียงหอมขจรกระจายขอให้เป็นคนดีคิดดีทำดีละเว้นชั่วคุณพระจะรักษาเทวดาจะคุ้มครองแม้นว่าฉันจะตายไปของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายๆเท่าน้ำลายไอปากลมปราณที่ประจุลงไปด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉันย่อมเป็นหนึ่งบ่เป็นสองครบเครื่องเป็นองค์พระที่ดีทั้งนอกดีทั้งในฝากไว้ ในแผ่นดินให้เลื่องชื่อลือนามหรือเรื่องถึงมึงแมน วาจาสิทธิ์สุดท้ายที่หลวงปู่หมุน ฐิตสีโลทิ้งไว้ให้ลูกศิษย์